มาถึงแล้วหมู่บ้านรักไทย เราตัดสินใจถูกแล้วที่เรายังจะไม่ลงหลักปักเต็นท์กันอะ
โอ้โหนักท่องเที่ยว
โอ้เราจะอยู่กันเหรอเห็นปุ๊บก็
เออ
โอ้โหเนี่ย
<laughs>
มันเป็นศูนย์รวมแหละตรงเนี้ย เนี่ยต้องมาเดินแถวนี้ใครมาก็ต้องมาแถวนี้อยู่แล้ว มีชาให้ชิมต้องมาชิมชากัน ต้องมาตามหาขาหมู หมั่นโถ
อืม อืม
แล้วก็ยำใบชาชอบกินมากยำใบชา
เนี่ย
อร่อยเป็นเมนูแนะนำจากทางร้านที่เคยกินนะ ทำไมยังหูอื้ออยู่เลยอ่ะ
<laughs>
โอ้ยแค่จะหาที่จอดยังยากเลย เอาไงล่ะเรา
วนสิครับ
เราไม่รีบให้เขาเที่ยวกันไปก่อน
อืม ขอวนดูหน่อยอ๋อนี่ลานกางเต็นท์นี่
ไหนคะ
เนี่ย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้
ข้างๆเนี่ย ติดต่อที่ไหนอะ แล้วมีห้องน้ำให้ไหม
น่าจะมีแลนเป็นจุดที่เขาบริการ
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเขาวนไปทางขวานะ
ไม่เคยเลยมาทางนี้นะเนี่ย
ใช่เนี่ยวนดูก่อนว่ามีอะไรมั่งนี่มีเต็นท์
โอ้มีเวลาทั้งวันเราอะ
อ๋อแต่ว่าเป็นเต็นท์เขา
เขาไม่เห็นหรอเพราะมันเป็นริมน้ำอะ
อ๋อ
เขายังพายเรือกันอยู่เลยอะ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวยูนนานน่ากินจัง จะจอดกินแล้วเนี่ย จอดหน้า
ไหนบอกเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันบอกว่าเรายังกินข้าวมาแล้ว
<laughs>
นู่นไปข้างหน้าเขานู่น
ไปข้างหน้าอีกนะ
อืม
ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์หรือว่าอะไรเนี่ย
ฝั่งฝั่งซ้ายอะลานกลางเต็นท์
อืมน่าอยู่นะแถวเนี้ยโซนนี้น่าอยู่
นู่นตรงเห็นไหม
แต่ว่าจอดรถที่ไหนก่อน
ตรงนู่นอ่ะ
ไหน
นู่นอ่ะ
อ๋ออนามัยที่ คนเขาชอบไปกางเต็นท์กันตรงนั้นค่ะ
เอ้าดีเลยอ่ะ
อนามัยวิวดีเนาะ
อืม
มีห้องน้ำให้ด้วยนะอนามัยอ่ะ แล้วอนามัยขึ้นไง ขึ้นไปอย่างนี้เหรอ
อีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยมามาก่อนเลย
อ่าอ่าใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่อนามัยของบ้านรักไทยกัน ตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งฝนยังปล่อยๆอยู่เลย
ตรงนี้วิวสวยมากอะแต่สอบถามคนเที่ยวด้วยกันแล้วเขาบอกว่ามันมันฝนตกมาสองวันแล้วแล้วมันก็ไม่มีไอหมอกด้วย
เนาะ นั่นสิ
แล้วเอาไงต่อล่ะเราอะ ไปหาหาของกินกันก่อนดีกว่าแล้วค่อยคิด
อืมเดี๋ยวค่อยคิดไป
นั่งไปคุยไป นี่มันไม่ใช่หน้าฝนนะทำไมยังมีฝนตลอดตลอด
นั่นสิ
ไปที่ไหนก็ฝนเนาะ
อืม
ให้ก๊อฟดูรถทางข้างหน้าเราดิ เขาดูเขาแต่ง
ไหน อ๋อ
<laughs> แต่งทั้งตัวมอเตอร์ไซค์ทั้งไอ้นี่เลยนะ
เออสวยสวย ใช่ใช่นี่นี่มั้งร้านก๋วยเตี๋ยว
เออเดี๋ยวเขาดูเมนูก่อนอ่านออกไหมเนี่ย
อยากกินก๋วย
มีข้าวซอย
อืม
เต้าหู้อุ่นอะไรอะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวยูนานอ๋อก๊อฟจะกินก๋วยเตี๋ยวยูนาน
ใช่ใช่จะกิน
งั้นเขาเอาข้าวซอยจะได้กินคนละอย่าง
โอเค
อันนั้นอะไรอะเต้าหู้ถั่วเหลืองยำ
มีว่า
มีหม่าล่าด้วยก๋วยเตี๋ยวหม่าล่า
เราได้มาแล้ว ทั้งก๋วยเตี๋ยวยูนนานแล้วก็ข้าวซอย
ตอนนี้เรากำลังหาทางไปจุดสูงข้างบนมีช่างภาพ ที่เขาอยู่ที่เนี่ยไปเจอ เราได้ที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป ดูวิวสวยๆจากมุมที่สูงที่สุดแล้วมั้งตรงเนี้ย โอ้หมูกระทะที่นี่ชุดละหกร้อยห้าสิบเลย
อยู่บนเขา
มีปลั๊กไฟด้วยอ่ะ
อืมมีปลั๊กไฟ แล้วก็ ตรงเนี้ยกางได้
เออจุดกางเต็นท์ตรงนี้นี่นะ
แล้วก็ตรงนี้
วิวดีจัง
เออเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ โอเคอยู่นะ ลมลมเย็นด้วย
ฝนมาอีกแล้วอะเราลงรถทีไรฝนตกทุกทีเลย
อืม
นู่นมา
อันนี้อะไรนะรักไทยฮิล
ไปเดี๋ยวเราลงไปดูร้านตรงนั้นกัน ฝนมาไล่เราอีกแล้ว เราเปลี่ยนใจ เพราะว่าเราไม่มีที่จอดเราก็เลย จะขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปจอดข้างบน โอ้เขาสร้างใหม่นี่ตรงนี้อ่ะ สองปีที่แล้วไม่มีนะ
เนี่ยลานจอดรถเต็มเลย
อ้าวเขาก็เข้ามาจอดฝั่งเดิมนี่
ไม่เป็นไร
อืม
จอดได้
เนี่ยข้างบนเยอะแยะ
ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสายฝน แล้วขึ้นมาดูจุดชมวิวกัน เมื่อกี้เดินลงมาแล้วแหละ แต่ว่าลืมเปิดลืมกดอัด <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูอีกรอบนึง ก็ฝั่งนู้นนะเขากำลังทำใหม่เลย
อืมเอามีลานกางเต็นท์ตรงโน้นด้วยนี่
ใช่ดูกำลังยังไม่เสร็จเลย
แล้วก็สร้าง
ทางทางเข้าอ่ะ
เหมือนสร้างใหม่เนาะ
อืม
อ๋อ
วิวดี
เออเพิ่งเห็น มันไม่เหมาะแก่การกางเต็นท์จริงๆฤดูฝนอะ
แต่ละมันไม่ได้ฤดูฝนไงตอนเนี้ย
อุ้ย ใช่มันเป็นหนาวแล้วนะ
แต่มีฝน
แต่มีฝน
ฝนตกมาสองวันแล้วที่เนี่ย เมื่อวานกับวันนี้
เออ อ๋อตะกี้เราอยู่ตรงโน้นนี่ข้างบนนู่นอ่ะ
นู่น
อ่าตรงโน้นเลยเนี่ย อ่าใช่บนเขาเลย
วิวดีเด้อ แล้วก็มีที่กางเต็นท์เยอะด้วย
อ่า ใช่
แต่ว่าขับรถระวังหน่อยละกันมันชันมากเลย
ชันชันจริงทางขึ้นอ่ะ <laughs> เรายังเสียวเลยอ่ะ
รถสวนกันด้วยนะเมื่อกี้เนาะ
อ่ารถสวนเลย
ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางสักหน่อยแล้วก็จะถ่ายรูปแล้วเพราะว่าตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวกล้องจะเปียก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านกัน
ไป
หลบฝนด้วย ของกินก็เยอะ ของฝากก็เยอะ อุ้ยกระเป๋า
ไง
ชอบอะ มีน้ำผลไม้ด้วยนะ น้ำสับปะรดครับ
สับปะรดเหรอเออน่ากิน
ฟัง
มันตกเป็นตะกอนเลยนะ
อืม เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
น้ำส้ม น้ำ นี่ไงน้ำฟักข้าว
อ๋อน้ำฟักข้าว
อยากลองชิมน้ำฟักข้าวเคยได้ยินมานานแล้ว
อืมเขาเคยกินของสด
อร่อยไหม
มันเลี่ยนเลี่ยนนะ
อ้าว แล้วแต่คนแหละ
เขากินจากลูกตรงๆเลยนะ
อืม
พริกอีกแล้วไอ้แม่ชอบกินพริกไหมอ่ะ
เออ ใช่
โอ้
กระปุกละร้อยหกสิบ
อืมกระปุกละร้อยหกสิบ
เนี่ยพวกเนี้ยชา
โอ้ชาทั้งนั้นเลยเนี่ย
เลือกไม่เป็นหรอกอ่ะนั่นนั่น
ไหน อ๋อตัว
ชอบอะไรเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ตัวกรองชา
แต่ราคาก็ไม่เล็กนะ
<laughs>
เฮ้ย น่ารักมาก อันนี้ อันนี้คือไปพลิก
อืม
ถามได้นะคะ
อ่ามีตุ๊กตาด้วย
ชากลมๆเบลเบล
อืมดีเนาะคนน้อยตอนเนี้ย
อืม สวยไหมอ่ะ
ไหน สวยแต่ตัวเองใส่ได้หรือ
นั่นแหละตัว
คันหรือ
ตัวเองคัน
อืม
เขาข้อขี้แพ้
อืม
เดี๋ยวเจอกระจกแล้วขอส่องแป๊บ อะไรอ่ะ คนหน้ากลมอ่ะ
อืม
แต่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ <laughs> หยิบพริกให้แม่สักกระปุกหนึ่งเนาะ
วายเหรอ
อ่ะ
ก็พาดูเลยเดี๋ยวเขาเดิน
อ่า นี่นะแม่
ซื้อจากตรงนี้
อ่ามาจากตรงนี้นะแม่
เคยซื้อแล้วอร่อยติดใจว่าแต่ไม่ใช่อันนี้นะนะ
<laughs>
เขาให้ชิมได้แล้วเนี่ย
อืมอ๋อเขาให้ชิมไง
เปิดให้ดู
อืม อ
อืมอันกินอย่างนั้นเลย
ืมน่าเอาเข้าปากเนาะ
สตรอเบอรี่
มะม่วงอ๋อสตรอเบอรี่
ชาลี
อันนี้วิวจากร้านรีวายนะ
เรือที่เนี่ยต้องจองนะ
อ่า
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งทางนู้นนะไม่ต้องจอง
อ่าฝั่งนู้นชาสาของชาสาอันนี้ของรีวาย รีวายต้องจองส่วนของชาสาไม่ต้องจอง อ่า
ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็ จะเดินทางต่อกันแล้วเนาะ
อ่า
ไป
โอเคปะ
เราตัดสินใจถูกแล้วที่เรายังจะลงหลักปักเต็นท์กันอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว ประทับใจความหนาวเหน็บและเย็นสบายและไม่มีใครแย่ง การเดินทางของเราในวันนี้เลย แต่เราจะไปกันแล้วไม่รู้คืนนี้จะไปพักที่ไหนนะว่าจะนอนบนรถหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเพราะว่าที่เราจะไปมันอีกไกลเลยอะ อาจจะต้องพักระหว่างทางเนาะ ถ้างั้นเราไปกันแล้วเนาะปิดภาพด้วยบรรยากาศสวยๆตรงนี้เลยไป